มันต้องรอจังหวะมันด้วย อันเนี้ยที่นานๆนี่นานน่าจะนาน แล้วก็เราจะใช้เนี่ยฝ่ามือเราตรงนี้ ก็คือมือเนี่ยคือมันจะเป็นตัวดึงอันนี้ไปเรื่อยๆอะค่ะ บุรีรัมย์
ที่ว่าเต็นท์
อดีตเนี่ยก็จะเป็นอาหารตามสั่งทั่วไป นะครับอย่าง
กิน ผู้หญิงที่บ้านก็จะจัดเป็นเซตๆหรือถ้าเกิดว่าเราเป็น
ครับก็ทำให้กรุงเราจะตื่นเต้นหน่อย รวบรวมกันก็คือ กิจนี่ก็คือ
ใช่ครับในทุกวันฮาริลายออะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่ในชุมชนก็ ปุ๊บมันก็ จะมีรสชาติอูมามิครับ
ไม่แปลกใจ เจอกันใหม่เราก็ถามชื่อใหม่ได้
โอเค น้องตา
ใช่ซักยักงานนี่ที่ดีไปทักทายเพื่อนจากบ้านเพื่อนจากรีรันอย่างที่เราคุยกันแล้วเลยว่า เป็นคนละหนึ่งตัวนะครับก่อนเบื้องต้นแต่ถ้าใครกินไม่หมดก็อาจจะแบ่งกับเพื่อนคนละแกงหน่อไม้หอยนี่ อร่อยมาก ใครอยากช่วยมาช่วยครับดูวุ่นวายนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมไม่ถือจริงๆ